สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มด เอ็กซ์ ก็จะขอแนะนำวิธีการเดินทางไปสักการะพระเขี้ยวแก้ว ที่อัญเชิญมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยมด เอ็กซ์ ได้รับการสอบถามจากพี่ๆที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด แล้วไม่ค่อยจะคุ้นเคยเส้นทางในฝั่งพระนคร ท่านก็จะหาที่จอดรถกันทางฝั่งธนบุรี แล้วก็โดยสารรถประจำทางมายังท่าน้ำทางฝั่งธนบุรี เพื่อที่จะใช้บริการเรือข้ามฟาก เพื่อที่จะข้ามไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ทั้งนี้ก็ ทั้งนี้ท่าหลักที่เราคุ้นเคยกันดี ก็จะเป็นที่ท่าวังหลัง ซึ่งอยู่ติดกับด้านข้างของโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ย่านขายของแถบวังหลัง ท่าแรกที่จะแนะนำให้ข้ามก็คือการเดินทางจากท่าวังหลัง แล้วข้ามไปยังท่าพระจันทร์ ซึ่งเป็นท่าที่อยู่ติดกับรั้วของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และระยะทางที่ขึ้นจากท่าแล้วเดินทางต่อไปยังสนามหลวงเนี่ยจะใกล้ที่สุดเมื่อท่านขึ้นจากเรือข้ามฟากที่ท่าพระจันทร์ ท่านก็สามารถที่จะเดินตรงออกมายังภายนอก แล้วตรงต่อไปยังถนนพระจันทร์ แล้วก็เดินเลียบรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตรงไปยังท้องสนามหลวงได้ ท่าต่อมาก็เป็นท่ามหาราช ซึ่งเราก็จะข้ามเรือจากท่าวังหลัง ตรงมายังท่ามหาราช และเมื่อขึ้นยังท่ามหาราชแล้ว เราก็จะเดินผ่านทะลุตรอกที่เป็นศูนย์จำหน่ายวัตถุมงคลโดยตรอกนี้จะมาเชื่อมออกด้านหน้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายไปตามถนนมหาราช และเข้าสู่ถนนพระจันทร์เพื่อที่จะไปออกทางสนามหลวงได้ ท่าที่สามก็เป็นท่าช้าง เราก็ลงเรือที่ท่าวังหลังเช่นเดิม แล้วนั่งเรือข้ามไปยังท่าช้าง ซึ่งท่าช้างนี้จะอยู่ด้านใกล้กับพระบรมมหาราชวัง เมื่อท่านขึ้นมาแล้วก็เดินไปยังบริเวณลานของท่าช้าง ท่านสามารถเดินลงไปยังอุโมงค์ ของอุโมงค์มหาราชที่จะไปเชื่อมต่อขึ้นทางฝั่งของพระบรมมหาราชวังด้านถนนหน้าพระลาน ซึ่งในจุดนี้ก็การขึ้นลงก็สะดวกสบายสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่ามีบันไดเลื่อนไว้คอยให้บริการทั้งสองฝั่ง จากนั้นท่านก็สามารถที่จะเดินตรงต่อไปยังถนนหน้าพระลาน แล้วไปเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้ สำหรับใครที่มีผู้สูงอายุหรือมีเด็กต้องการจะพักผ่อนพักคอยก็สามารถลงไปพักผ่อนในอุโมงค์หน้าพระลาน ซึ่งอยู่ใต้ถนนหน้าพระลาน เป็นสถานที่กว้างขวาง แล้วก็มีการปรับอากาศเย็นสบาย นอกจากนี้ก็ยังมีรูปภาพประวัติศาสตร์เก่าๆของในบริเวณ พื้นที่โดยรอบของพระบรมมหาราชวัง และโดยรอบท้องสนามหลวงไว้ให้ได้ชมได้ศึกษากัน นอกจากนี้ภายในอุโมงค์หน้าพระลานก็จะมีห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านไว้ให้บริการด้วย และสำหรับอีกท่าหนึ่งในฝั่งธนบุรีที่ท่านจะข้ามไปยังท่าช้างฝั่งพระนครได้ ก็คือท่าน้ำวัดระฆัง ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเรือข้ามฟากให้บริการตรงไปยังท่าช้าง และสำหรับท่านที่แวะมาเยี่ยมชมวัดอรุณหรือวัดในบริเวณวัดอรุณ ก็สามารถที่จะข้ามฟากจากท่าน้ำวัดอรุณ ข้ามมายังท่าเตียน ซึ่งเมื่อท่านเดินออกมาจากท่าเตียน ท่านก็จะมาพบกับถนนมหาราช ซึ่งเป็นแยกวัดโพ เมื่อเดินเลี้ยวซ้ายไปท่านก็จะไปบรรจบกับท่าช้าง และเดินทางต่อไปยังท้องสนามหลวงได้ และถ้าหากนับจากเวลานี้ก็เหลืออีกประมาณเดือนเศษๆที่ เราพุทธศาสนิกชนจะได้มากราบนมัสการองค์พระเขี้ยวแก้ว ซึ่งจะประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ากราบสักการะบูชาไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมดเอ็กซ์ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยแนะนำการเดินทางข้ามฟากจากฝั่งธนบุรีมายังฝั่งพระนครท้องสนามหลวง ให้ เอฟ ซี ได้วางแผนการเดินทางที่จะมากราบสักการะ องค์พระเขี้ยวแก้ว กันได้สะดวกขึ้น ถ้าท่านชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอ ข้อมูลสาระต่างๆ การนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ